สวัสดีครับทุกคนนี่คือบอนนี่ซึ่งเป็นบอลเลอร์ epic อีกตัวสุดท้ายเลยที่ผมได้มาตอนนี้บอลเลอร์ epic ผมหมดแล้ว ผมได้ชนะหก win ครับเป้าหมาย แต่ว่าต้องรออีกสี่นาที เดี๋ยวผมหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็สิบนาทีเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน โอเคปุ๊บหนึ่งวิแล้วศูนย์วิเรียบร้อย โอเค ทุกอย่างกลับมาแล้ว อือฮึอือฮึโอ้โหเออหือโอ้โอ้โห มาละมาลองเล่นกัน อือหือโอเค ไหนดูซิโอ้โห โอ้โห มีแต่คน มีแต่คนเก่งกว่าเราทั้งนั้นเลย
Did someone say danger?
เฮ้ย มาดิ โอเค ตาย ตาย เออเฮ้ยชึบนี่ โอ้โหฆ่าโคตรง่ายเอ้ยอย่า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 เออยิงได้ ยิงไปเลยปึ๊บ มาดิ เออ เออ เรียบร้อยลิลลี่ตาย โอ้โหทำไมฆ่าง่ายจังวะ เออเหอเออเหอตอนนี้เหมือนจะเดินช้ามากๆเลยนะ คือช้าแบบช้ามากๆอะ ต้องเปิดซูเปอร์ ให้เขาออกให้เธอออกมานะครับ เธอถึงจะวิ่งเร็วขึ้น <coughs> โทษทีทุกคน โอเตสอยู่ไหนวะ โดยคลิปนี้ความยาวก็จะ ผมจะให้ความยาวของคลิปเป็นสิบสองวินะครับ เออ มาดิ
Looks like you could use a stunt double.
ชนะ โอ้โห มา มาเล่นอีกรอบหก win โดยคลิปนี้ผมจะสาม win ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเวลายังเหลือก็น่าจะทำได้อีกอะก็เหมือนเดิมครับ ผมจะเอาบางฉากไปลงในช็อตแจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คแจ็คกี้แจ็ค
ได้เลีย
โอ้โอ้มาดิโอ้โหโทษทีที่เงียบไปเมื่อกี้มีธุระนิดหน่อยมันมีคนมากวนอ่ะโอเคช่างมันเถอะโอ้เหมือนเนี่ยเหมือนมันจะเดินช้าจริงๆนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แหละการเล่นเกมที่สมจริงที่สุดต้องร้องโอ้ยเวลาโดนโจมตีอืมเฮ้ยสควิกสควิกเออเออตายไม่โดนอ่ะโอ้โหหนีไปได้เรา supercharge ก่อนนะโอ้โหโอ้ยโคโคมาโคมาเฮ้ยเฮ้ยอืมโอ้โหมันอยู่นี่พ่อเจอโอ้โหฆ่าโคตรง่ายมาวินที่สามเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยคือกดออกไม่ได้มามารับของรางวัลนี้กันก่อน
เกมโฟไปไหนอะ
อือหือเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมรับรางวัลก่อนมันคือโอ้โหอย่างน้อยก็มีค่าครับกับไอ้นี่โอ้โหสตาร์ดอกโอเคอ่ะแต่ผมรอก่อนอ้าวพอจะหยุดแล้ว <coughs> โอเคโอ้แมนดี้แมนดี้กับแซนดี้มีชื่อดี้เหมือนกันเลยมานี่มานี่มานี่เออโอ้โหทำไมค่าง่ายนี่วะว้าวโอ้โหโอ้โหเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ยแบบนี้โอ้โหโอเคได้มาแล้วต้องใช้ควันช่วยอ่ะอือหือบอนนี่บอนนี่บอนนี่เป็นนักแม่นปืนเพราะผมนึกว่าตัวแทง เพราะเริ่มมาก็เลือดเยอะเลยอะ ควรจะไปเป็นตัวแทงนะเตือ ยิง ยิง เฮ้ย ยิง ยิง ยิงมิสเตอร์ปี โอ้โห เออ เออ นี่แหละ เออ เฮ้ย เฮ้ย โอเค อย่างน้อยก็ได้ win ทุกคน อ่ะ อ่ะ โอ้โห คาซี่ ไม่กลัวครับ บอกแล้ว โอ้ย เจนิตฝันร้ายเลย โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราเจอเจนิตนี่คืออย่าเพิ่งมายุ่ง เนี่ยดูดิ เริ่มมาบอนนี่ก็เลือดเยอะเลยอะ อืม อือหือ โอ้โห เมื่อไรจะยิงหมดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เจนิตชื่อมีร่าเหรอ วู้ มีร่า เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เป็นแค่ตัวเกม เป็นตัวเกม ชิลลี่ โอ้โห เป็นนี่ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตายไปทีละตัวเลย เฮ้ย ผมยิงป้อมมันก่อน ปัง โอ้โห อืม มาเลยชาลี เดี๋ยวโปโค่ก่อน โปโค่ก่อนทีละคน ทีละคน เออ มา ปึ๊บ ไป โน้ย วินที่สี่ มาครับ การเล่นครั้งนี้คือวินที่ห้า โอ้ เราใช้เวลาแปดนาทีเองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมค้างอยู่อย่างนั้นนะ ต้องกด ต้องกดหยุดไปอีกแล้ว โอเค ต่อ
Did someone say danger?
อือหือ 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 โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว คนนี้เหมือนบอนนี่ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย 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 แก้ว อ้า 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 เอาเฮ้ย มันตายก่อนเราเฉย อุ้ยโปโค่อย่าเพิ่งเข้าใกล้เลือดเราน้อย โอ้โห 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 โอ้ ควรจะฆ่าใครก่อนดี หรือจะเหมา หรือจะเหมา ไม่เหมาดีกว่า เรียบร้อย เมซี่ เดินมาดิ เออ โอ้ เสียดาย อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค จึ๊บ พุ่ง มาเราพุ่งได้ โอเค
Did someone say danger?
อืม win ที่ห้าสิบแปด ตรงนี้มีใครไหม โอ้โห โอ้ น่าจะหาอีกนานอ่ะ โอ้ย บอนนี่เดินช้าอยู่แล้วเจอแท่นนี้เดินช้าเข้าไปใหญ่ เออ แล้วไหนเพร์ลก่อน อ้าวเฮ้ย โอเค เดี๋ยวผมต้องใช้เวลาหาเพร์ลก่อน โอเค ผมเจอแล้ว เออ อ้า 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 เฮ้ย เดี๋ยวเหมือนจะฆ่าได้
Looks like
win ที่ห้า
stunt double.
มา มา มาปิดท้ายด้วย win ที่หกครับ โอ้โห อือหือ อย่ามาตกม้าตายตอนท้ายอีกนะ อุ้ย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  เหมือนผมจะฆ่าติ๊กต็อกได้ มานี่ เออ โอ้ ถ้าเกิดเริ่มเกมมาแล้วมีพวกโฟโคหรือไอ้พวกติ๊กต็อกนี่คือผมพุ่งไปฆ่าก่อนอันดับแรก เขาคิวเก็บไม่เก็บผมไม่สนแต่ผมฆ่ามันก่อน แต่ถ้าเกิดเจอไอ้พวกใจเน็ตไอ้พวกคาเซ่นี่คือผมวิ่งอะ ไม่ว่าจะ power kill เยอะขนาดไหน ไม่กล้าสู้เลย โอ้โห win ที่หกมาอีกแล้ว มานี่ โอ้โห ผมหาไม่เจอ โอ้โห อย่าบอกนะว่าต้องใช้เวลาหาอีกแล้ว เฮ้ย ออกมาดิ ออกมาเพื่อความสุขของเราหน่อย อ่า โอ้ก็จะกดหยุดและโชว์ดาว โอ้โห เฮ้ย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 ดาริน โอ้เกสกัน เก็บไป ไปรับไอ้พวกนี้กัน โอเค ปึ๊บ โอ้โห อืม กด โอ้โห แล้วก็เคออสดรอป โอ้โห น่าเสียดายจัง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ส่วนคลิปที่เป็นบังเกอร์เนี่ย ผมจะออกคลิปหน้าครับ เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ ผมทำ quest mega ได้เหรอ ใช่ปะ อ่ะ อืม โอ้โห ของรางวัลเพียบเลย โอ้โห กดไม่หมดแน่เลยทุกคน เฮ้ยอย่าบอกนะว่า อ๋อ skin ครับ
Time to make a splash.
skin โอเค ก็จบลงไปนะครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เออ เดี๋ยวลืมบอก คือบัสเตอร์เนี่ย หากว่าผู้ติดตามผมถึง ถึงยี่สิบคนเมื่อไหร่อ่ะ นั่น อ่ะผมขยายไหมสิบแปดคนนะครับ ผมถึงจะเล่นบัสเตอร์ ขอบคุณครับ